สวัสดีครับผมงานช่างทั่วไปงานเพื่อความรู้อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเฟืองท้ายของรถมอเตอร์ไซค์ Honda Scoopy i นะครับผมอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมคืออะไรบ้างนะครับผมหนึ่ง ประแจบล็อกนะครับผมประแจบล็อกเบอร์ 12 นะครับผม 2นะครับผมถาดรองนะครับผมมีถาดรอง อย่าลืมเตรียมถาดรองด้วยนะครับผมจะได้ไม่เลอะเทอะพื้นที่บ้านของเรานะครับผม สามก็จะมี น้ำมันเฟืองท้ายนะครับผมตอนนี้เราใช้ของ ฟินนอนเกียร์ออยนะครับผมของมันเขียนว่า automatic นะครับผมขนาด ปริมาณสุทธิก็อยู่ที่ 120 มิลลิลิตรนะครับมิลลิลิตรนะครับไม่ใช่ลิตรนะครับมิลลินะครับผม เป็น น้ำมันเฟืองท้ายสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ automatic นะครับผมนะห้ามผิดนะครับผม นะ ขั้นตอนต่อไปน็อตตัวนี้คือสำหรับเติมตัวนี้ นะครับมองเห็นไหมครับ ตัวนี้คือสำหรับถ่ายออกนะครับผมนะเป็นน็อตเบอร์2เช่นเดียวกันนะครับผมนะท่านใดเข้ามา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม